มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน 2 ร้านอาหารดังประกาศด่วน ช่วงปีใหม่ใครที่ไปมา รีบสังเกตอาการตัวเองนะคะ จากกรณีที่วันที่ 4 มกราคม 65 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ได้ประกาศขอให้ผู้ใช้บริการร้านอาหาร PEE 2 ร้านอาหารเบิร์นบาร์บิสโท ริมถนนสุรนารายณ์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 64 ถึงวันที่ 2 มกราคม 65 นะคะ ขอให้ดำเนินการกักตัวเอง 14 วัน ตรวจ ATK ด้วยตนเอง และเฝ้าระวังอาการหากมีอาการทางระบบทางเดินหายใจ หรือผล ATK เป็นบวก ให้มาตรวจหาที่โรงพยาบาลมหาราช นครราชสีมา โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา หรือที่โรงพยาบาลใกล้บ้านโดยด่วนนะคะ หลังจากตรวจพบนักท่องเที่ยวไปนั่งรับประทานอาหารภายใน 2 ร้านดังกล่าว ซึ่งอยู่ติดกันยืนยันผลติดแล้ว 5 รายค่ะ และขณะนี้กำลังรอผลตรวจบุคคลกลุ่มเสี่ยงอีกจำนวนหลายสิบรายค่ะ ทั้งนี้นะคะจากการสอบสวนโรคเบื้องต้นยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าต้นเหตุของการแพร่ในครั้งนี้มาจากบุคคลใด แต่คาดว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่เดินทางมาจากพัทยาชลบุรี เดินทางไปท่องเที่ยวที่ร้านอาหารดังกล่าว และเป็นผู้ไปแพร่ซึ่งสาธารณสุขนะคะ ได้สั่งการให้ปิดร้านอาหารทั้งสองร้านดังกล่าวเป็นการชั่วคราว เพื่อทำความสะอาดแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ